สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าต้อยจะพาทุกคนไปชมเฟิร์นนะคะ ชมกันค่ะ เฟิร์นข้าหลวงหลังลาย จัดเป็นเฟิร์นที่มีลักษณะเหมือนกาฝาก ชอบขึ้นอยู่ในที่ร่มชื้น และชื้นตลอดทั้งวัน สามารถถอดออกจากกระถางแล้วนำไปประดับตามต้นไม้ ตกแต่งเพื่อให้สวยงาม
ค่ะเฟิร์นข้าหลวงโห เอาให้เกาะกับต้นไม้ใหญ่ก็สวยนะคะ อยู่ในกระถางก็สวย สวยจริงๆ เฟิร์นข้าหลวงค่ะ
เราจะเห็นด้านหลังใบเนี่ยค่ะ จะมีลายเห็นไหมคะ เขาจะเรียกว่าเฟิร์นข้าหลวงหลังลายนะคะ เป็นชื่อของเขา แล้วเขาก็จะมีลายให้เห็นด้วย ดูด้านบนนะจะสวยงามมากเลย ข้างหลังลายเขาก็สวยนะคะ เป็นระเบียบเลยค่ะ เฟิร์นข้าหลวงหลังลาย ค่ะ ตรงที่เป็นลายเนี่ยค่ะ เขาจะเรียกว่าเป็นสปอร์ของเขา ซึ่งจะใช้ในการ ขยายพันธุ์นะคะ เอาไปเพาะพันธุ์ เป็นการขยายเฟิร์นหลังลาย หรือถ้าแก่ตามธรรมชาติ แก่เต็มที่ เขาก็สามารถที่จะปลิวไปตามลม ไปตกที่ไหนก็สามารถที่จะไปขยายพันธุ์ ปลูก เป็นต้นขึ้นตรงนั้นได้
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะ ไม่ได้เกาะต้นไม้แต่อยู่ในกระถาง สวยมากนะคะ ปลูกไว้ลายล้อม อู้ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยค่ะ ใบเหมือนใบตองเลย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ย่าต้อยด้วยนะคะ พบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ